ไปกินน้ำกินไอติมแล้วกินน้ำบนตักแล้ว
โปรแกรมอาจเปลี่ยนแปลงได้เสมอถ้าคุณมากับ
ชะโงกถั่ว
ชะโงกทัวร์เพราะ รู้สึกว่าลิง ลมบจอยครับ ครับวันนี้เราก็อยู่พระธาตุดอยกองมูนะครับ อำเภอเมืองจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับซึ่งเมื่อสักครู่เนี่ยผมก็ไปสวด ไปดูนะห้องน้ำบริการนักท่องเที่ยวซึ่งมีห้องน้ำสำหรับคนพิการผู้สูงอายุสตรีมีครรภ์นะครับซึ่ง จากดูเบื้องต้นก็ยังไม่ accessibility นะครับก็ยังผู้ คนพิการประเภทที่นั่งรถเก้าอี้เข็นหรือวีลแชร์ก็ไม่สามารถที่จะเข้าไปใช้ได้นะครับ ผมหลักๆชะโงกเน้นดูวิวครับเดี๋ยวก็จะพาคือจุดพระธาตุดอยกองมูนี้จะเห็นวิวของจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับ ในอำเภอเมืองจังหวัดแม่ฮ่องสอนซึ่งเป็นโซนเศรษฐกิจโซนเมืองของ จังหวัดแม่ฮ่องสอน ครบถ้วนเลยนะครับ ด้านล่างก็จะเป็นสนามบิน จะเห็นสนามบินตั้งแต่ต้นรันเวย์จนสุดรันเวย์เลยนะครับจะมองจากจุดนี้ ผมจะแพนให้ดู ด้านล่างคือตัวเมือง แม่ฮ่องสอนนะครับ ก็มีเท่าที่เห็นนั่นแหละครับ นี่คือตัวเมือง
พี่ต๊อบต้องมาอยู่ข้างพี่ผิงเร็ว อันนี้เกินบังพี่พิงพี่ต๊อบเลี้ยวไปทางซ้ายหน่อยอีก
ดูตัวเมืองผ่านหัวสิงไปละกัน
ร่อง สงสัยจะต้องได้ย้อนกลับทางเดิม จุดหมายปลายทางเย็นนี้น่าจะเป็นปางมะผ้าเนาะ เมืองเล็กๆแต่ก็น่าอยู่นะ ไก่ น้องเนยบอกว่าดูไก่ แจ้ไก่แจ้เขาเรียกไก่แจ้ลูก
ไปแยกขันหาคู่
ไก่แจ้ ไก่แจ้
พี่นพ เป็นไงครับ
จับนี่ละ
เมื่อยไหม